ชาวนายุคใหม่ค่ะในขอนแก่นเฮานี่ค่ะนี่ละเนาะได้ใส่รถดำนาค่ะทุนแรงแม้ว่าต้นทุนสิเพิ่มขึ้นแต่ก็ได้ผลผลิตดีกว่าเก่านะคะคุ้มค่าใช้จ่ายส่วนนโยบายการประหยัดนะคะราคาข้าวการประกันค่ะว่าแม่นการประหยัดเอ้าพี่นกมาให้กำลังใจเราเป็นรายต่างเนาะ
ครับ อืม
การประกันราคาข้าวก็ยังถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่ค่ะ
ครับ
อยู่ที่บ้านหนองหินนะคะบ้านท่าแก่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นเฮานี่ล่ะค่ะ
ครับ
พบว่าส่วนใหญ่ชาวนานะคะตังเล่งดำหน้าปักหน้าปังนะคะอย่างต่อเนื่องภายหลังจากที่มีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้กะเหตุเหตุการณ์เฮ็ดนาปังปีนี้เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยบ่หว่านบ่ดำเนี่ยอี
อืม อืม
ใส่รถว่าสั้นเอารถดำนานี่มาแทนแรงงานคนแล้วนะคะนางสายสมรปานิคมค่ะอายุ48ปีก็ได้เล่าว่าการเฮ็ดนาปังนะคะปีนี้ครอบครัวก็ได้จ้างรถดำนามาแทนแรงงานคนบ่ให้มาหว่านแล้วละลงทุนเพิ่มขึ้นไร่ละ
เริ่มคาดแล้ววันเถอะ โอ้ ครับ
2,000 บาทแต่การใส่รถดำนาเนี่ยเพิ่นว่ามันได้เป็นแถวเป็นแนวสวยงามใส่เวลาหน่อยบ่เปลืองปุ๋ยได้ผลผลิตดีกว่าการใส่คนมาหว่านผู้ลางคนกับหว่านกระเทินเด้
อืม ครับ
บ่อันเพิ่นเอิ้นว่ามือน่ะแม่น้ำหนักมือบ่ทอกันเนาะ
อืม ฟูองโลงพุ่นแล้ว
แม่นอันหาลางหม่องกะแน่นหาลางหม่องกะห่างจังซี่นะแต่ว่าใส่รถนี่เพิ่นว่าเป็นแถวเป็นแนวดีงาม
แม่นแม่นแม่น บ่แม่นขี้คร้านเด้นี่เขามันทุนแรงอืม
แม่นค่ะถือว่าการเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่เพิ่นว่าเนาะเอาเดี๋ยวไปฟังเสียงของอันเอื้อยสายสมรนี่จักหน่อยค่ะ
แม่นแม่นครับ ครับครับ
ลงทุน ค่าดำ ปักดำก็ไร่ละ1,300ค่าปั่นค่าหยัง700ก็เป็น2,000พอดี
อืม
ต่อไร่
คันใช้คนมันสิหลายกว่านี้
ใช้คนหลายกว่านี้จ้ะ
อ๋อ
คนเขาเจ้าสิคิดแพง
อ๋ออันเครื่องนี้มื้อเดียวก็แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ บ่พอมื้อนี่ เพิ่นสิแล้วแล้วนี่
เนี่ยคือบ่แม่นจังซั่นเด้เอ้ยคือจังเอ้ยว่านั่นล่ะคือเอ้ยสายสมรนี่แล้วก็ว่าถ้าปลูกข้าวพันธุ์49เนี่ยสิมีการประกันราคานี่ตันละ 12,000 นะครับแต่ว่าการประกันราคาข้าวเป็นมีถือว่าโอ้ยพอใจเด้นะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ดีนี่โอ้ยอยากให้ราคาสูงก็อยากให้ราคาปุ๋ยนี่ลดลงแน่เพราะฉะนั้นว่าระยะนี้นี่เฮ็ดนาปังเสร็จแล้วก็สิมีอุปสรรคเรื่องนี้ละอีหยังล่ะอย่าเว้าเด้อว่าบักหอยเป็นศัตรูพืชแล้วก็อีปูเนี่ยดับแนวคักๆแต่ว่ามันก็เป็นศัตรูพืชเด้บักหอยเนี่ย
อืม ค่ะ เอา กัดก่อเข่าเด้หอยนี่
มากัดต้นเขาจะมีฝนลิ่นๆมานี่ซุ่มนี่ก็สิน้อยลงเด้ซึ่งก็สิให้ลดต้นทุนอีก
ค่ะ อืม